เป็นเรื่องของน้องแมวบ้าง
อ่ะคนรักน้องแมวต้องฟัง
เดี๋ยว วันนี้พอจากน้องหมาเสร็จมาน้องแมวต่อ
มาต่อน้องแมวเออแต่วันนี้มีสิ่งมีชีวิตหลายอย่างเลยนะคะ
เออ
คุณผู้ชมต้องติดตามกันอ่ะ
ครับผมไม่ใช่แค่ไม่ใช่เฉพาะน้องหมาแล้วก็น้องแมวเท่านั้น
มีอีก
เดี๋ยวมีอีกนะฮะ
เดี๋ยวมีอีกจะเป็นอะไรต้องอดใจรอ แต่ว่ามาที่น้องแมว
เดี๋ยวเรารีบๆเล่าแล้วกันเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไปไม่ถึงเรื่องนั้น
มาที่น้องแมวก่อนพี่เต๋อ
อ่ะน้องแมวก่อน เรื่องน้องแมวนะฮะ
เออ
คือมีสาวคนหนึ่งทำแมวหายไปเดือนหนึ่งนะฮะ แต่ปรากฏว่าไปเจอว่าแมวเนี่ยไปอยู่บ้านของคนอื่นแล้วนะครับก็เลยไปขอคืน
อืม
ปรากฏว่าพอไปขอคืน คนที่เลี้ยงแมวให้อ่ะ หมายถึงว่าดูแลแมวให้อ่ะเออขอเงิน
อ่าฮะ คนที่ไปพบเจออ่ะเออ
สามพัน
ขอเงินสามพัน
อืมนะฮะ
ก็คือว่า
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอ
น้อง เออ
กลับเข้ามาที่บ้านของน้องเจ้าของแมว แล้วก็อุ้มแมวออกไปด้วย
เอา
เอ อ เรื่องมันแซ่บเบอร์นี้
เออ
คือมีคนใช้ TikTok คนหนึ่งเขาโพสต์เรื่องของแมวที่หายไปนะฮะ แล้วก็อธิบายว่าแมวตัวนี้เนี่ยหายไปประมาณเดือนกว่า จนมาเจอว่าอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งก็เลยไปขอแมวคืน แต่ว่าคนที่เอาไปเลี้ยงเนี่ยเขาไม่ยอมคืน แล้วก็เรียกเงิน สามพัน บาท น้องอธิบายเพิ่มเติมว่าน้องแมวเนี่ยหายไปเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะฮะ วิ่งเล่นแล้วก็หายไป ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จน สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อนมาบอกว่า เฮ้ย ไปเจอแมวมาตัวหนึ่งน่าจะเหมือนแมวของเธอเลยอะ
อืม
พอไปถึงที่นู่นปุ๊บ พอไปถึงที่บ้านนะฮะ ก็ไปเจอลูกชายเขา แล้วก็บอกว่าแมวเราหาย มีคนแจ้งว่าแมวเราอยู่ที่นี่ขอดูได้ไหม ซึ่งลูกชายของบ้านนั้นน่ะเขาก็อุ้มมาให้ดู ซึ่งก็เป็นแมวของน้องเขาจริงๆ พอเปิดรูปก็ให้ดูนะฮะ อ่ะ ยืนยันว่าน้องเป็นของเจ้าของจริง ปุ๊บเสร็จเขาก็คืนให้นะฮะ น้องพยักหน้าแต่ไม่พูดแต่ก็คืนให้นะฮะ แต่ว่าพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ พ่อแม่ของน้องที่เจอแมวแล้วก็รับเลี้ยงแมวไว้หนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มาด่าแล้วก็ขู่ว่าจะแจ้งข้อหาบุกรุกด้วยนะฮะแล้วก็ดึงมือจากแมวของเจ้าของตัวจริงเนี่ยนะฮะ
อืม
กลับไปเลย
แล้วก็อุ้มแมวกลับไป
เออ แล้วก็บอกว่าแมวเนี่ยตอนที่ไปเจอเนี่ยโดนน้องหมาลุม
อืม
พาไปหาหมอมาด้วย อยากได้คืนเหรอ เอาเงินมา สามพัน นะฮะ น้องเจ้าของตัวจริงเขาก็เลยบอกว่างั้นขอใบเสร็จมา ถ้ามีใบเสร็จจริงเดี๋ยวจ่ายคืนให้สำหรับค่ารักษา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่มาเรียกร้องแบบนี้ และที่สำคัญบริเวณที่น้องแมวโดนลุมเนี่ยนะฮะ
อืม
อยู่ในบริเวณบ้านของเธอ ยังไม่ได้ออกจากเขตบ้านเลย แต่ว่าเขาเนี่ยมาอุ้มในที่ของเราอุ้มไปโดยไม่ถามเจ้าของบ้าน แถมแมวเนี่ยมันก็มีปลอกคออยู่แล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งเธอบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ที่ไม่จ่ายเนี่ย เพราะว่าเขามาด่าเสียเสียหายหาย แล้วก็ยังมาอุ้มแมวไปด้วย ซึ่งชาวเน็ตก็แนะนำเลยฮะว่าแบบนี้แจ้งความครับ แล้วก็เอาหลักฐานไปยืนยันด้วย
ค่ะ อืม นี่ไงก็เชื่อมโยงจากข่าวที่แล้วก็คือเรื่องของหลักฐานนะเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเนาะอันนี้อย่างที่บอกเจ้าของแมวเขาบอกว่าเออเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
ครับ อืม
ถ้าหากว่ามีใบเสร็จว่าทำการรักษาแมวจริงๆเขาก็ยินดีที่จะให้นะคะอืม
ครับอืม แต่สับสนตรงไหนรู้ไหมพี่
สับสนตรง
สับสนตรงที่ตอนที่เจ้าของแมวไปตามแมว แล้วลูกชายเขาอุ้มออกมาให้
ค่ะ อา
แล้วพ่อแม่เขามาบอกว่าคุณน่ะมาบุกรุกบ้านผม แต่สุดท้ายอ่ะ คุณพ่อคุณแม่
ก็มาที่บ้าน
ก็บุกรุกเข้าไปที่บ้านเจ้าของแมว
ก็มาที่บ้านเจ้าของแมวเหมือนกัน
แล้วก็ไปอุ้มแมวเขาด้วยก็
อ๋อ <chuckles> เออ
ยังไงล่ะ จะฟ้องกันด้วยบุกรุกกับบุกรุกแล้วมันจะจบยังไง
อืม
เออ
อันนี้ก็น้องแมวน่ารักด้วยคุณผู้ชมดูสิคะ
นั่นสิ
เออ นะคะ อะ ยังไงก็ขอให้เคลียร์กันได้ลงตัวนะเพราะว่าก็เข้าใจเจตนาทั้งสองบ้านแหละว่าน่าจะรักแมวเหมือนกันทั้งคู่
ครับ อืม ครับผม
นะคะ ก็ดูที่เจตนาแล้วก็จริง ๆ แล้วก็อยากจะ อ่า ด้วยความที่เราก็เลี้ยงแมวเนาะ ถ้าหากแมวหายก็เข้าใจคนที่ทำแมวหายเหมือนกัน
ใช่ โอ้โฮ
ใจหายใจแป้วแหละ
ใจหายเลย
แล้วพอได้เจอแมวเขาก็คงดีใจมาก อันนี้ก็อยากจะให้เคลียร์กันได้อย่างลงตัวนะคะ
ครับผม อืมนะฮะอันนี้ฝากไปด้วยสำหรับคนที่อยากเลี้ยงแมวน้องแมวหาบ้านมีเยอะนะพิมพ์คำว่าแม่วหาบ้านในกูเกิลในเฟซบุ๊กแมวหาบ้านเยอะมาก
อืม ใชๆ อืม อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องแมวตัวเนี้ยเขามีปลอกคออยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
อืมแสดงถึงความว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้ว
เขามีเจ้าของเพราะว่าใครที่อุ้มไปอะก็ต้องอนุมานแล้วเขามีเจ้าของนะอย่างแรกที่ทำนะคะ
ครับ
ก็คือต้องประกาศหาก่อนว่าเอ๊ะ
อืม
แมวบ้านนี้หายหรือเปล่า แมวใครหายหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะคะ ก่อนที่จะอุ้มแมวกลับบ้านไปเนาะ
อืม ใช่
อะ